ที่ชื่อว่าฟอเรสต์กัมก็ได้เริ่มขึ้นจากตรงนี้ หนังตัดย้อนมาในวัยเด็กของฟอเรสต์แม่ได้พาเขามาหาหมอ และหมอเนี่ยก็ได้ใส่เหล็กดามขาให้กับเขา ซึ่งพอใส่แล้วฟอเรสต์เนี่ยก็สามารถที่จะเดินได้นะครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนคนปกติไปสักหน่อย หมอบอกว่าขาของเขาอ่ะแข็งแรงดี แต่ที่มีปัญหาจริงๆก็คือหลังของเขา หลังของเขาเนี่ยคดเหมือนนักการเมืองเลยนะ และจากนั้นแม่ก็ได้พาฟอเรสต์กลับบ้าน ในระหว่างทางมันก็จะมีคนในเมืองมองฟอเรสต์แบบเป็นตัวประหลาดเลยนะครับ จะมองหาพระแสงอะไรกัน ไม่เคยเห็นเด็กโดนดามขาหรือไง แม่เนี่ยก็พยายามปกป้องแล้วก็พร่ำสอนฟอเรสต์อยู่เสมอนะครับว่าลูกนะไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเลยแม้แต่น้อย อย่าให้ใครมาข่มเราได้นะ และต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินมาถึงบ้านนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นเลยนะ และวันต่อมาแม่ก็ได้พาฟอเรสต์มาที่โรงเรียนรัฐโรงเรียนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมอบการศึกษาที่ดีที่สุดให้กับลูกของเธอ ครูใหญ่เนี่ยบอกว่าให้เข้าไม่ได้หรอก ไอ คิว ของเขาอ่ะมีแค่ เจ็ดสิบห้า เอง ต่ำกว่าเด็กมาตรฐานทั่วไป มันเป็นกฎนะที่จะต้องรับเด็กที่มี ไอ คิว มากกว่า แปดสิบ ขึ้นไปเข้าโรงเรียน แม่เนี่ยก็พยายามเถียงหัวชนฝาเลยนะครับ ลูกของฉันเนี่ยควรจะได้รับโอกาสเหมือนกับคนอื่นๆสิ แต่ก็เถียงไม่สำเร็จนะครับ ครูใหญ่เนี่ยก็ยังยืนยันที่จะไม่ให้ฟอเรสต์เข้าโรงเรียนนี้ และสุดท้ายแม่เนี่ยก็ต้องยอมมีอะไรกับครูใหญ่นะครับเพื่อที่จะให้ฟอเรสต์ได้เข้าเรียนที่นี่จากนั้นภาพได้ตัดมาที่บ้าน คือที่บ้านของฟอเรสต์เนี่ยเปิดเป็นโรงแรมชั่วคราวสำหรับคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ ฟอเรสต์บอกว่าเขากับแม่เนี่ยไม่เคยที่จะเหงาเลย มีคนเข้าออกบ้านเราในทุกๆวัน และมีวันหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งได้เข้ามาพักที่บ้านของเรา เขามีกีตาร์มาด้วย และฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เข้าไปฟังเสียงกีตาร์และก็เต้นท่าประหลาดๆด้วยนะครับ และในคืนนึงแม่ก็ได้พาฟอเรสต์ไปช้อปปิ้งในเมือง ในระหว่างเดินผ่านร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เห็นชายหนุ่มคนนึงร้องเพลงแล้วก็เต้นท่าประหลาดๆท่าเดียวกับเขาอยู่ในทีวีด้วยนะครับ ฟอเรสต์บอกว่าไม่นานหลังจากนั้นชายหนุ่มคนนั้นก็ถูกเรียกว่าคิง แต่เขาคงจะร้องเพลงแล้วก็เต้นมากเกินไปนะทำให้ในเวลาต่อมาเขาเนี่ยก็หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตลง จากนั้นภาพได้ถูกตัดมาในวันแรกที่ฟอเรสต์เนี่ยต้องไปโรงเรียนนะครับ ฟอเรสต์เนี่ยเขาก็มักจะแนะนำตัวเองกับคนอื่นๆว่าสวัสดีครับผมชื่อฟอเรสต์ ฟอเรสต์กัมซึ่งในวันนี้เขาก็ทำแบบนี้กับคนขับรถของโรงเรียนนะครับ และหลังจากที่ฟอเรสต์แนะนำตัวคนขับรถของโรงเรียนเนี่ยก็แนะนำตัวด้วยเช่นกัน โดยเธอบอกว่าเธอชื่อโดโรธีแฮร์ริส และหลังจากขึ้นรถมานะครับเด็กคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่อยากให้ฟอเรสต์ไปนั่งด้วยเลยนะ แม้ว่าที่นั่งมันจะว่างอยู่ก็ตาม และในระหว่างนั้นก็มีเสียงเด็กผู้หญิงคนนึงบอกว่าเธอจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเธออยากจะนั่ง ฟอเรสต์บอกว่ามันเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยละ และชีวิตผมเนี่ยก็ไม่เคยเห็นอะไรที่สวยขนาดนั้นเลย เธอเนี่ยเหมือนนางฟ้า โดยเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเธอมีชื่อว่าเจนนี่นะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันและก็สนิทกันมากๆในเวลาต่อมา เรียกได้ว่าที่ไหนมีเจนนี่ก็ต้องมีฟอเรสต์ด้วย ทั้งคู่เนี่ยมักจะไปเล่นกันที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน เช่นอ่านหนังสือปีนต้นไม้ตามภาษาเด็กนะครับ และเจนนี่เนี่ยก็มักจะชอบไม่กลับบ้าน เพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นพวกขี้เมาและก็มักจะทำร้ายเธออยู่เสมอๆ และมีอยู่วันหนึ่งเจนนี่เนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจ ตำรวจเนี่ยได้พาตัวเจนนี่มาอาศัยอยู่ที่บ้านยาย ซึ่งบ้านยายเนี่ยก็อยู่ใกล้บ้านของฟอเรสต์เลยนะครับ ตกกลางคืนเจนนี่เนี่ยก็มักจะย่องมาหาฟอเรสต์อยู่บ่อยๆ เธอบอกว่าเธอกลัว ซึ่งฟอเรสต์เนี่ยมันก็ไม่รู้นะครับว่าเจนนี่เนี่ยกลัวอะไร และในวันหนึ่งปาฏิหาริย์เนี่ยก็ได้เกิดขึ้น ฟอเรสต์ถูกกลุ่มเด็กเกเรมาแกล้ง โดยการปาหินมาใส่นะครับ เจนนี่บอกให้ฟอเรสต์เนี่ยวิ่งหนีไป วิ่งฟอเรสต์วิ่ง ฟอเรสต์เนี่ยก็พยายามวิ่งหนีอย่างสุดความสามารถเลยนะครับและจากนั้นปาฏิหาริย์ที่ว่าเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นเหล็กที่ดามขาค่อยๆหลุดออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนมาถึงชิ้นสุดท้ายฟอเรสต์เนี่ยวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับและเขาเนี่ยก็สามารถหายจากอาการผิดปกติที่เขาเป็นอยู่ได้ดูเหมือนว่าฟอเรสต์เนี่ยจะวิ่งได้เร็วกว่าคนปกติด้วยซ้ำนะครับฟอเรสต์บอกว่าหลังจากวันนั้นเวลาที่ผมจะไปไหนมาไหนผมก็จะวิ่งไปผมและเจนนี่เนี่ยก็สนิทกันจนขึ้นมัธยมเลยนะและในวันนั้นพวกเด็กเกเรเนี่ยก็ยังคงแกล้งฟอเรสต์อยู่เหมือนเดิมนะครับคราวนี้พวกเขาเนี่ยอัปเกรดโดยการขับรถไล่ตามเจนนี่เนี่ยก็พูดเหมือนเดิมนะครับบอกให้ฟอเรสต์วิ่งวิ่งไปฟอเรสต์ฟอเรสต์เนี่ยก็วิ่งหน้าตั้งมาเลยนะครับและเขาเนี่ยก็ได้วิ่งไปที่สนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยประจำเมืองก็คือมหาวิทยาลัยอลาบามานะครับซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็กำลังแข่งอเมริกันฟุตบอลกันอยู่นะฟอเรสต์เนี่ยก็วิ่งแซงนักกีฬาที่อยู่ในสนามเลยนะครับโค้ชและคนอื่นๆที่ได้เห็นเนี่ยก็ทึ่งไปเลยนะครับไอปีศาจนั่นใครน่ะและจากนั้นฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เข้าเรียนในมหาลัยอลาบามาและเขาเนี่ยก็ได้เป็นนักกีฬาด้วยเพื่อนๆและโค้ชเนี่ยก็พูดเหมือนกับเจนนี่เลยนะครับวิ่งฟอเรสต์วิ่งฟอเรสต์เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยนะจนอาจจะดีเกินไปด้วยซ้ำนะครับและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันรถเมล์สายที่นางพยาบาลผิวสีรออยู่เนี่ยก็ได้มาพอดีเธอก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็เดินขึ้นรถเมล์ไปนะครับแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มลูกมาด้วยนั่งฟังฟอเรสต์ต่อฟอเรสต์ก็เล่าต่อว่าตั้งแต่ขึ้นมหาลัยตัวเขาเองและเจนนี่เนี่ยก็ต้องแยกที่กันเรียนเนื่องจากเจนนี่เนี่ยได้ไปเข้าเรียนในมหาลัยหญิงล้วนแต่ทุกครั้งที่มีโอกาสฟอเรสต์เนี่ยก็มักจะไปเยี่ยมเธอเสมอและในคืนหนึ่งในคืนที่ฝนตกหนักฟอเรสต์เนี่ยก็ได้มารอเจนนี่อยู่ที่หน้าหอแต่รอเท่าไหร่เจนนี่ก็ไม่มานะครับฟอเรสต์เนี่ยก็ได้มองไปรอบๆและเขาเนี่ยก็ได้เห็นเจนนี่กอดจูบกับชายหนุ่มคนนึงอยู่ในรถฟอเรสต์เห็นดังนั้นก็เลยได้วิ่งเข้าไปชกชายคนนั้นซึ่งฟอเรสต์เนี่ยมันก็คิดว่าชายคนนี้เนี่ยกำลังทำร้ายเจนนี่อยู่นะครับและพอเจนนี่ห้ามฟอเรสต์ได้ชายคนนั้นเนี่ยก็หมดอารมณ์แล้วนะเจนนี่เนี่ยก็พยายามพูดคุยกับเขานะครับแต่ก็ไม่สำเร็จและจากนั้นเจนนี่เนี่ยก็ได้พาฟอเรสต์เข้าไปในห้องของเธอซึ่งมันก็เป็นหอหญิงด้วยนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันเจนนี่บอกว่าเธอเนี่ยอยากจะมีชื่อเสียงอยากอยู่บนเวทีพร้อมกับกีตาร์และก็เสียงของเธอและเจนนี่เนี่ยก็ได้มานั่งกับฟอเรสต์เจนนี่เนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าออกนะครับฟอเรสต์เนี่ยมันก็มองแบบเขินๆนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยเถิดนะครับและกล้องเนี่ยก็ได้ pan ออกมาทำให้เราได้รู้ว่าเจนนี่เนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับเธอมี roommate ด้วยจากนั้นภาพได้ตัดมาที่ฟอเรสต์เล่นอเมริกันฟุตบอลอยู่ในสนามซึ่งฟอเรสต์เนี่ยก็ทำได้ดีจนสามารถติดทีมชาติเลยนะครับและการเป็นทีมชาติเนี่ยก็ต้องได้พบกับประธานาธิบดีซึ่งในสมัยนั้นก็คือจอห์นเอฟเคนเนดีฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เล่าต่อว่าและไม่นานก็มีคนลอบยิงประธานาธิบดีหนุ่มคนนั้นและต่อมาก็น้องชายของเขาด้วยผมไม่รู้ว่าทำไมเป็นพี่น้องกันเนี่ยคงจะลำบากนะและจากนั้นฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เล่ามาถึงเรื่องตอนเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยนะครับคุณเชื่อไหมว่าผมเล่นฟุตบอลห้าปีและผมเนี่ยก็เรียนจบมหาลัยกับเขาด้วยนะแม่ผมเนี่ยภูมิใจมากในระหว่างที่แม่และฟอเรสต์กำลังดีใจกับใบปริญญานะครับมีทหารนายหนึ่งได้มายื่นใบปลิวสมัครทหารให้ฟอเรสต์นะครับและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ฟอเรสต์กำลังขึ้นรถไปที่กรมทหารบนรถบัสของทหารฟอเรสต์เนี่ยก็ได้พบกับเบนจามินบิลฟอร์ดบลูหรือบับบ้านะครับซึ่งทันทีที่รู้จักกันบับบ้าเนี่ยมันก็พูดถึงแต่เรื่องกุ้งเลยนะครับ และจากนั้นฟอเรสต์และทหารใหม่เนี่ยก็ได้เข้าไปฝึกกันในกรมทหารเนี่ยฟอเรสต์ก็สนิทกับบับบ้ามากที่สุดเลยนะซึ่งบับบ้าเนี่ยมันก็เอาแต่พูดถึงแต่เรื่องกุ้งเลยนะก็อย่างที่ฉันว่านั่นแหละกัมกุ้งก็คือผลไม้ของทะเลไม่ว่าจะเอามาย่างเอามาปิ้งเอามาทอดเอามาอบทำสเต็กอบเนยยำรวมมิตรกุ้งแป้งกุ้งเผาทำกุ้งคลุกมะนาวทำกุ้งคลุกมะพร้าวทำกุ้งทอดกระเทียมซุปกุ้งสตูกุ้งผัดกุ้งกุ้งยัดไส้กุ้งแช่น้ำปลาเบอร์เกอร์กุ้งแซนด์วิชกุ้งกุ้งแห้งอุ้ยสารพัดกุ้งนั่นแหละซึ่งในระหว่างที่บับบ้าพูดไปนะครับฟอเรสต์เนี่ยก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่ารำคาญเลยแม้แต่น้อยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคงอกแตกตายแล้วก็เป็นโรคประสาทตายไปแล้วแน่ๆเลยนะครับและในวันหนึ่งในตอนที่ฟอเรสต์นอนอยู่ในกองร้อยเขาเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงแม่และก็คิดถึงเจนนี่ด้วยนะครับเพื่อนทหารเนี่ยก็ได้โยนหนังสือเพลย์บอยมาให้ฟอเรสต์ดูและเมื่อฟอเรสต์ได้ดูเขาก็ได้เห็นรูปวาบหวิวของเจนนี่ที่ใส่ชุดที่มีตรามหาวิทยาลัยถ่ายรูปด้วยนะครับและการกระทำนี้ก็ส่งผลให้เจนนี่ถูกมหาวิทยาลัยไล่ออกนะครับและจากนั้นทันทีที่มีโอกาสฟอเรสต์เนี่ยก็ได้ออกจากกองร้อยเพื่อไปหาเจนนี่และเขาเนี่ยก็ได้รู้ว่าเจนนี่เนี่ยได้ทำงานอยู่ที่ร้านเหล้าร้านหนึ่งซึ่งมันก็เป็นงานที่ไม่ค่อยดีนักนะครับในระหว่างที่ร้องเพลงอยู่มันก็มีแขกที่พยายามจะลวนลามเจนนี่นะครับฟอเรสต์เห็นแบบนั้นเขาก็เลยได้เข้าไปช่วยและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินออกมาจากร้านเจนนี่เนี่ยก็รู้สึกอึดอัดนะครับที่ฟอเรสต์เนี่ยมักจะมาช่วยเธออยู่เสมอๆและเธอเนี่ยก็ได้บอกให้ฟอเรสต์หยุดทำแบบนี้สักทีฟอเรสต์เนี่ยบอกว่าผมทนเห็นแบบนั้นไม่ได้ผมรักคุณนะเจนนี่แต่เจนนี่เนี่ยก็ได้บอกว่าเธอไม่รู้หรอกว่ารักน่ะมันคืออะไรและฟอเรสต์เนี่ยก็ได้บอกกับเจนนี่ว่าเขาจะไปรบที่เวียดนามแล้วนะที่เขามาวันนี้เพื่อที่จะมาลาเจนนี่เองก็แคร์ฟอเรสต์อยู่เหมือนกันนะครับเธอบอกว่าถ้าไปเจออะไรอย่าทำเป็นกล้านะให้วิ่งหนีเลยและพอพูดจบนะครับเธอก็ได้โบกรถคนแปลกหน้าและเธอเนี่ยก็ได้ขึ้นไปเลยนะครับและภาพก็ได้ถูกตัดไปที่เวียดนามนะครับที่นี่ฟอเรสต์ก็ได้พบกับผู้หมวดแดนด้วยซึ่งผู้หมวดแดนเนี่ยเขามาจากครอบครัวทหารแท้เลยนะครับในครอบครัวของเขามักจะต้องมีคนใดคนหนึ่งไปออกรบแล้วก็ตายในสนามรบและผู้หมวดแดนเนี่ยเขาเป็นคนที่ขวานผ่าซากมากๆเลยนะครับพูดจาโผงผางสมกับเป็นทหารนะผู้หมวดแดนบอกว่าที่นี่มีกฎสองข้อข้อแรกก็คือถุงเท้าอย่าให้เปียกเด็ดขาดไม่งั้นน่ะแม่น้ำโขงจะกัดเท้าพวกนายขาดแน่พักเมื่อไหร่ให้เปลี่ยนถุงเท้าทันทีและข้อสองอย่าทำอะไรงี่เง่าจนทำให้ตัวเองต้องตายฟอเรสเนี่ยพูดกับบับบ้าว่าฉันจะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยละและจากนั้นผู้หมวดแดนเนี่ยก็ได้นำทหารทั้งกองร้อยเดินลาดตระเวนไปตามพื้นที่ในเวียดนามนะครับซึ่งมันก็ทุรกันดารมากๆเลยนะและในวันหนึ่งฝนเนี่ยก็ได้ตกลงมาฟอเรสบอกว่ามันตกยาวนานถึงสิบสี่วันเลยละเราเจอฝนทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นฝนเม็ดเล็กๆเหมือนมดกัดฝนเม็ดอ้วนๆฝนที่ตกอยู่แบบเอียงๆหรือแม้แต่ฝนที่ตกลงมาจากพื้นทหารทุกคนเนี่ยก็ต้องนอนกลางสายฝนเลยนะครับและในตอนที่นอนเอาหลังเอนเข้าหากันบับบ้าเนี่ยได้ถามฟอเรสว่าหลังจากที่เรากลับบ้านแล้วนายจะไปทำธุรกิจกุ้งกับฉันไหมฟอเรสบอกว่าโอเคตกลงบับบ้าเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องกุ้งเหมือนเคยและในระหว่างที่รบอยู่ฟอเรสเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายหาเจนนี่หลายฉบับเลยนะทุกครั้งที่เขามีโอกาสซึ่งในระหว่างนี้ภาพก็ได้ตัดให้เราได้เห็นว่าเจนนี่เนี่ยได้ขนของออกจากบ้านยายไปขึ้นรถตู้กับชายหนุ่มนักดนตรีคนอื่นๆนะครับและในวันหนึ่งในระหว่างที่ทหารทั้งกองร้อยได้เดินลาดตระเวนเหมือนเคยฝนเนี่ยก็หยุดตกแบบงงๆและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ถูกข้าศึกโจมตีผู้หมวดแดนสั่งว่าให้ถอยทัพแล้ววิ่งหนีออกไป ซึ่งบับบ้าเนี่ยก็ตะโกนบอกฟอเรสต์เหมือนกับเจนนี่เลยนะครับวิ่งฟอเรสต์วิ่งและฟอเรสต์เนี่ยก็ได้วิ่งหน้าตั้งออกมาจนรอดพ้นจากศัตรูเลยนะครับแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าและบับบ้าล่ะอยู่ไหนวะฟอเรสต์เนี่ยก็เลยได้วิ่งกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งเพื่อที่จะตามหาบับบ้าแต่เขาเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนทหารคนอื่นๆที่ได้รับบาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือฟอเรสต์เนี่ยก็เลยได้แบกเพื่อนทหารออกมาแล้วก็กลับเข้าไปใหม่เพื่อที่จะตามหาบับบ้าอีกครั้งแต่ทุกๆครั้งเนี่ยเขาก็เจอเพื่อนทหารร้องขอความช่วยเหลือทุกครั้งเลยนะครับฟอเรสต์ช่วยเพื่อนทหารออกมาได้หลายคนและในรอบนึงฟอเรสต์เนี่ยก็ได้มาเจอกับผู้หมวดแดนที่ได้รับบาดเจ็บเขาเนี่ยกำลังสั่งการให้กองทัพทิ้งระเบิดได้เลยฟอเรสต์เนี่ยก็ได้ช่วยผู้หมวดแดนออกมานะครับซึ่งผู้หมวดแดนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ช่วยนะเขาพร้อมที่จะตายอยู่ในสนามรบอย่าช่วยฉันนะเว้ยกัมทิ้งฉันไว้ตรงนี้แต่ฟอเรสต์เนี่ยก็ไม่สนใจนะครับเขาแบกผู้หมวดแดนวิ่งออกมาและในระหว่างนั้นฟอเรสต์เนี่ยก็โดนยิงเข้าที่ก้นนะครับแต่ฟอเรสต์เนี่ยก็นึกว่ามีตัวอะไรกัดและจากนั้นเขาก็สามารถช่วยผู้หมวดแดนออกมาได้และในรอบสุดท้ายฟอเรสต์เนี่ยก็ได้มาพบกับบับบ้าบับบ้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับฟอเรสต์เนี่ยก็ได้อุ้มเขาแล้วก็วิ่งออกมาซึ่งในระหว่างนี้ระเบิดนาปาล์มที่ผู้หมวดแดนสั่งการไปก็ได้มาถึงพอดีฟอเรสต์เนี่ยก็อุ้มบับบ้าหนีออกมาได้แบบหวุดหวิดเลยนะครับแต่สุดท้ายบับบ้าเนี่ยก็เสียชีวิตลงเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหวและภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันซึ่งในตอนนี้คนฟังเนี่ยเป็นชายแก่คนหนึ่งที่เดินผ่านมาพอดีนะครับเขาถามฟอเรสต์ว่าที่ว่าโดนตัวอะไรกัดนั่นน่ะโดนยิงใช่ไหมฟอเรสต์บอกว่าอ๋อใช่แล้วโดนที่ก้นพอดีเลยพวกเขาบอกว่ามันเป็นแผลเงินล้านน่ะแต่ผมเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเลยนะสักบาทเดียวสงสัยกองทัพเนี่ยคงจะร้อนเงินข้อดีของการโดนยิงที่ก้นน่ะมีอย่างเดียวก็คือไอศครีมพวกเขาเนี่ยให้ผมกินไอศครีมแบบไม่อั้นเลยล่ะและในตอนที่เข้ารับการรักษาฟอเรสต์เนี่ยก็ได้พบกับผู้หมวดแดนอีกครั้งนะครับซึ่งผู้หมวดแดนเนี่ยก็โดนตัดขาทิ้งไปสองข้างเลยนะครับเขาเนี่ยมีอาการซึมๆเศร้าๆต่างจากฟอเรสต์ที่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยรู้สึกเศร้าอะไรจากนั้นก็มีจดหมายของเจนนี่ส่งมาหาฟอเรสต์หลายฉบับเลยนะครับเจนนี่เองก็ตอบจดหมายของฟอเรสต์เหมือนกันและหลังจากได้รับการรักษาตัวอยู่นานพอสมควรนะครับฟอเรสต์เนี่ยก็ได้รู้จักกีฬาชนิดใหม่กีฬาชนิดนั้นก็คือปิงปองฟอเรสต์เนี่ยเล่นปิงปองได้แบบโคตรเก่งเลยนะครับเพื่อนๆทหารในหน่วยเนี่ยก็ได้มาดูกันและในคืนหนึ่งในระหว่างที่ฟอเรสต์นอนอยู่ที่เตียงผู้หมวดแดนเนี่ยก็ได้มาดึงฟอเรสต์ลงจากเตียงนะครับทั้งคู่เนี่ยตกลงมาข้างล่างผู้หมวดแดนบอกว่าเป็นเพราะแกคนเดียวกัมแกทำให้ฉันต้องมาเป็นไอ้ด้วนอยู่แบบนี้แกเห็นไหมมันดูทุเรศแค่ไหนคนเราอ่ะมันต้องลิขิตชะตาชีวิตของตัวเองเว้ยฉันเนี่ยลิขิตไว้แล้วว่าฉันน่ะต้องตายอยู่ในสนามรบแต่แกเนี่ยก็ดันมาพรากมันไปจากฉันผู้หมวดแดนเนี่ยก็เศร้ามากๆเลยนะครับตัวฟอเรสต์เองก็เศร้าเหมือนกันนะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะแสดงความรู้สึกออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากนั้นในวันต่อมานะครับในระหว่างที่ฟอเรสต์เล่นปิงปองอยู่มีนายทหารคนนึงได้มาบอกกับฟอเรสต์ว่าฟอเรสต์นายจะได้รับเหรียญกล้าหาญนะฟอเรสต์เนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับเขาเนี่ยได้รีบมาที่เตียงเพื่อที่จะบอกกับผู้หมวดแดนแต่ผู้หมวดแดนเนี่ยก็ได้ส่งตัวกลับบ้านไปซะแล้วและอีก สองถึงสาม อาทิตย์ต่อมาฟอเรสต์เองก็ถูกส่งตัวกลับบ้านเช่นกันฟอเรสต์เนี่ยก็ได้ขึ้นรับเหรียญกล้าหาญจากประธานาธิบดีซึ่งตอนนี้มันก็มีถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศด้วยนะครับประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้ถามว่านายได้รับบาดเจ็บตรงไหนนะอยากเห็นจังเลยอะฟอเรสต์เนี่ยก็ได้บอกว่าที่ก้นครับพร้อมกับเปิดให้ดูประธานาธิบดีเนี่ยก็เดินหนีไปเลยนะครับไอเด็กพิเรนเลย จากนั้นฟอเรสเนี่ยก็ได้มาเดินเล่นในเมืองนะครับถ่ายรูปอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับสงครามเวียดนามเนี่ยมาพาตัวเขาไปนะครับและเป็นไงมาไงไม่รู้ฟอเรสเนี่ยก็ได้ขึ้นเวทีปราศรัยเฉยเลยนะและพวกเขาเนี่ยก็ได้ให้ฟอเรสพูดถึงความเลวร้ายในสงครามเวียดนามด้วยนะครับแต่ในตอนนั้นมีคนมาดึงปลั๊กเครื่องเสียงออกพอดีนะครับทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่รู้ว่าฟอเรสเนี่ยพูดอะไรออกมาบ้างและที่นี่ฟอเรสเนี่ยก็ได้พบกับเจนนี่อีกครั้งทั้งคู่เนี่ยวิ่งไปกอดกันนะครับคนที่ชุมนุมอยู่เนี่ยก็เฮกันเลยนะและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันโดยเจนนี่เนี่ยเธอเป็นแฟนกับคนของผู้ชุมนุมคนหนึ่งนะครับซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันก็ทำร้ายเจนนี่ต่อหน้าฟอเรสเลยนะครับทำให้ฟอเรสเนี่ยโมโหมากเขาเนี่ยพุ่งไปอัดไอ้หนุ่มนั่นซะน่วมเลยนะครับจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็โดนไล่ออกมาฟอเรสและเจนนี่เนี่ยก็ได้เดินคุยกันทั้งคืนเลยนะเจนนี่เนี่ยก็ได้เล่าเรื่องการเดินทางของเธอเธอเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างก่อนหน้านี้ฟอเรสบอกว่าค่ำคืนนั้นน่ะเขามีความสุขมากๆเลยละและแล้วเวลาแห่งความสุขของฟอเรสก็จบลงในตอนเช้าเจนนี่เนี่ยก็ได้ขึ้นรถไปกับแฟนหนุ่มของเธอโดยก่อนที่จะจากกันฟอเรสเนี่ยก็ได้ถอดเหรียญกล้าหาญให้เจนนี่ด้วยฟอเรสและเจนนี่เนี่ยก็ต้องจากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับและหลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาฟอเรสเนี่ยก็ติดทีมชาติไปแข่งขันปิงปองที่จีนเลยนะครับพอกลับมาเขาก็กลายเป็นคนดังไปเลยนะเขาเนี่ยได้ไปถ่ายรายการกับจอห์นเลนนอนด้วยนะครับฟอเรสเนี่ยก็ได้เล่าต่อว่าและไม่นานหลังจากนั้นหนุ่มอังกฤษคนนี้ก็ถูกยิงเขาเสียชีวิตในขณะที่เดินทางกลับบ้านและไปแจกลายเซ็นจากนั้นภาพได้ตัดมาที่ในวันหนึ่งฟอเรสเนี่ยได้พบกับผู้หมวดแดนอีกครั้งหลังจากที่พวกเขาไม่ได้เจอกันนานนะครับผู้หมวดแดนเนี่ยก็พูดจาโผงผางเหมือนเดิมนะแต่ที่ต่างจากเดิมก็คือเขาไม่มีขาและก็ติดเหล้าด้วยนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้อยู่ฉลองปีใหม่ด้วยกันฟอเรสบอกว่าหลังจากที่ปลดทหารแล้วเขาจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับบับบ้าก็คือเขาเนี่ยจะไปหาซื้อเรือจับกุ้งแล้วตัวเขาเนี่ยจะเป็นกัปตันผู้หมวดแดนเนี่ยก็หัวเราะนะครับถ้านายเป็นกัปตันเรือกุ้งแล้วก็ฉันน่ะจะไปสมัครเป็นต้นหนให้เลยนะและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้พาผู้หญิงสองคนขึ้นไปบนห้องนะครับหมายจะทำภารกิจให้สำเร็จแต่พอผู้หญิงเข้ามาจูบฟอเรสนะครับฟอเรสเนี่ยมันก็ไม่ชอบเลยนะเขาผลักผู้หญิงคนนั้นล้มลงไปผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ด่าฟอเรสว่าแกจะทำอะไรนะไอ้ทื่มเมยผู้หมวดแดนเนี่ยก็ไม่ชอบเลยนะครับอย่าเรียกเขาแบบนั้นเป็นอันขาดเลยนะเว้ยและเขาเนี่ยก็ไล่ผู้หญิงพวกนั้นให้ออกไปจากห้องและหลังจากไล่ผู้หญิงพวกนั้นออกไปผู้หมวดแดนเนี่ยก็เศร้าแล้วก็ซึมไปเลยนะเขาอวยพรปีใหม่ให้ฟอเรสด้วยโชคดีปีใหม่นะกัมและจากนั้นภาพก็ได้ถูกตัดมาที่ฟอเรสเนี่ยถูกปลดประจำการจากทหารแล้วนะครับโดยยศสุดท้ายของเขาในทัพบกฟอเรสเนี่ยก็ได้เป็นจ่าเลยนะครับและเขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านซึ่งมันก็มีสปอนเซอร์ไม้ปิงปองส่งมาที่บ้านกันเต็มเลยนะครับทั้งของอเมริกาและของจีนจากนั้นฟอเรสเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนานเท่าไหร่เขาต้องเดินทางไปที่บ้านของบับบ้าเพื่อที่จะทำตามสัญญาที่นี่เนี่ยเขาได้พบกับแม่และก็ครอบครัวของบับบ้าฟอเรสเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาสัญญาไว้กับบับบ้าเอาไว้ให้แม่เขาฟังนะครับแม่ของบับบ้าบอกว่านี่เธอโง่หรือบ้ากันแน่เนี่ยฟอเรสบอกว่าใครโง่ก็จะแสดงออกมาว่าโง่ครับคุณนายบลูและจากนั้นเขาก็ได้ไปหาบับบ้าที่หลุมศพด้วยนะครับฟอเรสบอกกับบับบ้าว่าฉันกำลังจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับนายนะและจากนั้นฟอเรสเนี่ยก็ได้ไปซื้อเรือจับกุ้งกับชาวประมงคนหนึ่งฟอเรสเนี่ยตั้งชื่อเรือว่าเจนนี่เขาบอกว่ามันเป็นชื่อที่เพราะที่สุดในโลกและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เจนนี่นะครับชีวิตของเจนนี่ในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ดีเลยนะเธอเสพยาหนักกับแฟนหนุ่มฮิปปี้ของเธอ ใช้ชีวิตอยู่ในผับในบาร์เรียกได้ว่าชีวิตแหลกเหลวเลยแหละครับและในหลายวันต่อมาฟอเรสเนี่ยก็ได้เริ่มออกเรือนะครับแต่การจับกุ้งเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะฟอเรสเนี่ยก็พยายามจับกุ้งอยู่หลายวันแต่ก็ไม่ได้เลยนะครับจนมีอยู่วันหนึ่งฟอเรสเนี่ยก็ได้พบกับผู้หมวดแดนอีกครั้งผู้หมวดแดนเนี่ยก็ทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้กับฟอเรสเช่นกันนะครับถ้าฟอเรสเป็นกัปตันเรือกุ้งเขาเนี่ยจะมาสมัครเป็นต้นหนให้ทั้งคู่เนี่ยช่วยกันออกเรือจับกุ้งกันหลายวันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะและมีอยู่วันหนึ่งนะครับในขณะที่ทั้งคู่ออกเรือหากุ้งกันเหมือนอย่างเคยพายุเนี่ยก็ได้พัดถล่มเข้ามาผู้หมวดแดนเนี่ยก็ไม่กลัวฝนและก็เสียงฟ้าร้องเลยแต่อย่างใดนะครับเขากลับท้าทายด้วยซ้ำแกไม่มีทางจมเรือเราได้หรอกเว้ยเนี่ยเหรอพายุมาสิพัดมาเลยไอ้ลูกหมาและในวันต่อมานะครับก็มีนักข่าวมารายงานว่าเนื่องจากพายุที่พัดกระหน่ำเข้ามาทำให้ชายฝั่งในหมู่บ้านจับกุ้งได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ว่าก็มีเรือหากุ้งลำหนึ่งที่รอดพ้นจากพายุในครั้งนี้ได้ซึ่งเรือนั้นก็เป็นเรือของฟอเรสและก็ผู้หมวดแดนนั่นเองนะครับและในรายงานข่าวนี้แม่ของฟอเรสเนี่ยก็ได้เห็นลูกชายตัวเองอยู่ในทีวีด้วยนะครับฟอเรสเล่าต่อว่าแล้วหลังจากนั้นกุ้งก็หาง่ายในเมื่อมีเรือของเรารอดเพียงลำเดียวทุกๆคนที่ซื้อกุ้งเนี่ยก็ต้องซื้อกุ้งจากบับบ้ากัมเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นเราเพิ่มเรือจากหนึ่งลำเป็นสิบสองลำผมมีเจนนี่ทั้งหมดสิบสองลำเลยนะมีโกดังมีหมวกยี่ห้อบับบ้ากัมด้วยกุ้งบับบ้ากัมเนี่ยกลายเป็นของคู่ครัวไปแล้วและพอเล่ามาถึงตรงนี้นะครับชายแก่เนี่ยก็ได้ถามขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนนะพ่อหนุ่มนี่นายจะบอกว่านายเป็นเจ้าของธุรกิจกุ้งบับบ้ากัมอย่างนั้นหรือไงฟอเรสเนี่ยก็บอกว่าใช่ครับชายแก่คนนั้นเนี่ยก็หัวเราะขึ้นมาเลยนะแหมนิทานเรื่องนี้เด็ดจริงๆเลยนะนี่เรานั่งติดกับมหาเศรษฐีเลยนะเนี่ยแล้วเขาเนี่ยก็ได้หัวเราะแล้วก็เดินจากไปนะครับแต่ก็มีหญิงชราคนหนึ่งนะครับที่ยังนั่งฟังฟอเรสอยู่ฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยฟังเพลินจริงๆเลยนะเธอเนี่ยเล่าได้เก่งจริงๆฟอเรสบอกหญิงชราคนนั้นว่าคุณอยากจะเห็นผู้หมวดแดนไหมครับและเขาเนี่ยก็ได้หยิบเอานิตยสารเล่มหนึ่งมาให้หญิงชราคนนั้นดูนะครับซึ่งมันก็เป็นรูปของฟอเรสผู้หมวดแดนและกิจการกุ้งบับบ้ากัมของเขาหญิงชราเนี่ยก็อึ้งไปเลยนะครับฟอเรสบอกว่าผมมีเรื่องของผู้หมวดแดนจะเล่าอีกนิดนึงนะฟอเรสเล่าว่าผู้หมวดแดนเนี่ยได้มาขอบคุณเขาที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เขาเนี่ยไม่เคยพูดขอบคุณฟอเรสเลยสักครั้งและพอพูดจบผู้หมวดแดนเนี่ยก็โดดลงน้ำไปเลยนะครับใบหน้าของเขามีความสุขมากกว่าเมื่อก่อนมากๆและจากนั้นหลายวันต่อมานะครับมีโทรศัพท์เนี่ยมาแจ้งข่าวกับฟอเรสว่าแม่ของเขาเนี่ยป่วยฟอเรสเนี่ยก็เลยได้รีบกลับมาที่บ้านนะครับเขาเนี่ยก็ได้พบกับแม่ของเขาที่กำลังป่วยหนักฟอเรสเนี่ยถามแม่ว่าแม่เป็นอะไรแม่บอกว่าแม่กำลังจะตายและเธอเนี่ยก็ได้สอนลูกชายของเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่าความตายคือส่วนหนึ่งของชีวิตมันถึงเวลาของแม่แล้วมันเป็นปลายทางของทุกๆคนลิขิตชีวิตของแม่คือเป็นแม่ของลูกแม่ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วและแม่ก็คิดว่าลูกเองก็คงจะพบกับลิขิตชีวิตของตัวเองแล้วเช่นกันฟอเรสเนี่ยมันก็สงสัยนะครับลิขิตชีวิตของผมคืออะไรล่ะครับแม่บอกว่าลูกต้องค้นหาแล้วก็เรียนรู้มันด้วยตัวเองนะชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตนั่นแหละเราเนี่ยไม่รู้ว่าในนั้นน่ะมีอะไรบ้างแม่จะคิดถึงลูกนะฟอเรสและจากนั้นแม่เนี่ยก็ได้ตายลงนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นมะเร็งและพอเล่ามาถึงตรงนี้หญิงชราเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้เลยนะครับซึ่งในตอนนี้รถเมล์สายที่เธอรออยู่เนี่ยมันก็มาถึงแล้วแต่หญิงชราเนี่ยกลับบอกว่าอยากจะฟังเรื่องเล่าของฟอเรสต่อเดี๋ยวอีกคันเนี่ยก็คงมาปล่อยคันนี้ไปก่อนละกัน จากนั้นฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เล่าต่อว่าเนื่องจากผมเป็นดาราฟุตบอลเป็นวีรบุรุษสงครามขวัญใจประชาชนเป็นกัปตันเรือกุ้งและก็จบมหาวิทยาลัยด้วยเทศบาลเมืองกรีนโบอลาบามาก็เลยได้ตัดสินใจให้งานดีๆผมทำนะฟอเรสต์ตัดสินใจที่จะอยู่บ้านทำงานเป็นคนตัดหญ้าในสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยอลาบามาปล่อยให้ผู้หมวดแดนดูแลกิจการกุ้งบับบ้ากัมต่อไปผู้หมวดแดนแนะนำให้ผมลงทุนซื้อหุ้นบริษัทผลไม้เขาบอกว่าผมจะสบายไปทั้งชาติแม่บอกผมว่าผมต้องทุ่มเทหาเงินให้ได้มากๆและพอหามาได้ก็ต้องอวดรวยผมมอบเงินบริจาคก้อนโตให้กับโบสถ์และก็โรงพยาบาลผมยกหุ้นของบับบ้าให้แม่เขาด้วยซึ่งหุ้นที่ว่านี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้บริษัทบับบ้ากัมเลยนะครับแม่ของบับบ้าเนี่ยก็ช็อกไปเลยนะเธอเนี่ยไม่ต้องทำอาหารให้กับคนอื่นอีกต่อไปผมมีความสุขกับการตัดหญ้าให้คนอื่นแบบฟรีๆนะแต่พอตกกลางคืนพอไม่มีอะไรทำผมก็คิดถึงเจนนี่อีกแล้ว และในวันหนึ่งในขณะที่ฟอเรสต์กำลังตัดหญ้าในสวนของตัวเองนะครับเจนนี่เนี่ยก็ได้กลับมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้พบกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเจนนี่เนี่ยก็มาอาศัยอยู่กับฟอเรสต์นานพอสมควรเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตร่วมกันซึ่งฟอเรสต์เองก็ไม่รู้ว่าเจนนี่กลับมาทำไมแต่ฟอเรสต์เนี่ยก็ได้บอกว่าแต่ผมอ่ะไม่แคร์หรอกแค่มีเธออยู่ด้วยผมก็มีความสุขแล้วและมีอยู่วันหนึ่งนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินมาที่บ้านเก่าของเจนนี่เจนนี่เองก็ดูจะโกรธแค้นพ่อของเธอเอามากๆเลยนะเธอเนี่ยหยิบก้อนหินขว้างไปที่บ้านอย่างไม่ยั้งเลยนะครับและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้อยู่ในบ้านด้วยกันไปปีนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นเหมือนตอนสมัยเด็กๆเจนนี่เองก็ได้มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับฟอเรสต์นะครับซึ่งมันก็คือรองเท้าวิ่งชีวิตของฟอเรสต์ในช่วงนี้เนี่ยเขามีความสุขมากๆเลยนะเขาและเจนนี่เนี่ยก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะครับและจากนั้นในวันปีใหม่ฟอเรสต์เนี่ยก็ได้ขอเจนนี่แต่งงานแต่เจนนี่เนี่ยก็ปฏิเสธนะครับโดยเธอบอกว่าเธอไม่อยากแต่งกับฉันหรอกฟอเรสต์ฟอเรสต์เนี่ยบอกว่าถึงผมจะไม่ใช่คนฉลาดแต่ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่ารักเนี่ยคืออะไรและจากนั้นต่างคนต่างก็ได้แยกย้ายกันไปนอนนะครับในระหว่างนอนอยู่เจนนี่เนี่ยก็ได้ย่องเข้ามาหาฟอเรสต์ที่ห้องนอนเจนนี่บอกรักฟอเรสต์แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีอะไรกันและจากนั้นต่อมาในตอนเช้านะครับเจนนี่เนี่ยก็ได้เอาเหรียญกล้าหาญมาวางคืนไว้ให้แล้วเธอเนี่ยก็ได้เก็บของหนีฟอเรสต์ไปอีกครั้งชีวิตของฟอเรสต์เนี่ยก็กลับมาเหงาอีกครั้งนะครับและพออยู่คนเดียวนานๆฟอเรสต์เนี่ยก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเขาก็เลยได้ตัดสินใจออกวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆตั้งเป้าหมายให้ไกลออกไปเรื่อยๆเขาวิ่งข้ามรัฐอลาบามาวิ่งไปจนถึงมหาสมุทรวิ่งกลับมาที่มหาสมุทรอีกฟากหนึ่งเขาวิ่งผ่านสถานที่ต่างๆมากมายเป็นเวลาสองปีกว่าๆและจากนั้นเขาก็ได้ออกทีวีด้วยนะครับนี่ก็เป็นเวลากว่าสองปีกว่าแล้วที่คนสวนจากอลาบามาวิ่งไปทั่วอเมริกาซึ่งภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่เจนนี่ที่ตอนนี้เธอทำงานอยู่ในร้านอาหารนะครับเจนนี่เองก็เห็นฟอเรสต์อยู่ในทีวีด้วยเช่นกันนักข่าวเนี่ยก็มาสัมภาษณ์ฟอเรสต์กันนะครับคุณวิ่งไปเพื่ออะไรน่ะวิ่งเพื่อสันติภาพอย่างนั้นเหรอและฟอเรสต์เนี่ยก็ได้เล่าให้หญิงชราฟังว่าไม่มีใครอยากจะเชื่อผมเลยนะครับว่าผมวิ่งไปแบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยผมก็แค่อยากวิ่งแค่นั้นและจากนั้นเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยมาฟอเรสต์เองเนี่ยก็ยังคงวิ่งต่อไปเขามีเพื่อนวิ่งมากมายที่วิ่งติดตามเขามาพวกเขาบอกว่าผมเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนั้นหรอกผมวิ่งไปเรื่อยๆผมวิ่งมาสามปีสองเดือนสิบสี่วันกับอีกสิบหกชั่วโมงจากนั้นผมก็หยุดวิ่งและผมเนี่ยก็กลับมาที่บ้านที่อลาบามาและในวันหนึ่งในตอนที่ผมอยู่บ้านผมได้รับจดหมายจากเจนนี่แล้วผมก็มาหาเธอผมก็ถึงได้มาอยู่ที่นี่นี่ไง และฟอเรสเนี่ยก็ได้บอกที่อยู่ของเจนนี่กับหญิงชราคนนั้นนะครับซึ่งหญิงชราเนี่ยก็ได้พูดว่าใกล้แค่นี้เองไม่ต้องขึ้นรถเมล์หรอกอยู่ซอยใกล้ๆนี่เองฟอเรสรู้ดังนั้นนะครับเขาก็เลยได้วิ่งออกมาเลยนะโดยมีเสียงของหญิงชราพูดไล่หลังมาว่าฉันเอาใจช่วยเธออยู่นะพ่อหนุ่มและจากนั้นฟอเรสและเจนนี่เนี่ยก็ได้พบกันอีกครั้งทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันเจนนี่เนี่ยได้เอาสมุดภาพที่เธอตัดมาจากหนังสือพิมพ์ให้ฟอเรสดูและจากนั้นก็มีคนเอาเด็กชายคนนึงมาส่งให้เจนนี่นะครับซึ่งเด็กชายคนนี้ก็คือลูกชายของเธอและเจนนี่เนี่ยก็ได้บอกกับฟอเรสว่าเด็กคนนี้เนี่ยชื่อฟอเรสฉันตั้งชื่อนี้ตามชื่อพ่อของเขาน่ะฟอเรสเนี่ยก็อึ้งไปเลยนะครับแล้วน้ำตาเนี่ยก็กำลังจะไหลฟอเรสถามเจนนี่ว่าเขาฉลาดไหมหรือว่าเขาเป็นแบบผมเจนนี่บอกว่าเขาฉลาดมากๆนำหน้าชั้นเรียนเลยละและจากนั้นฟอเรสใหญ่และฟอเรสน้อยเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันนะครับ จากนั้นเจนนี่เนี่ยก็ได้บอกกับฟอเรสว่าเธอเนี่ยป่วยเนื่องจากติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งมาซึ่งหมอเนี่ยก็ไม่รู้จักและก็ไม่รู้วิธีรักษาด้วยฟอเรสได้ยินดังนั้นนะครับก็อึ้งไปพักหนึ่งแล้วเขาเนี่ยก็ได้ชวนเจนนี่และฟอเรสน้อยไปอยู่ที่บ้านด้วยเจนนี่ได้ขอฟอเรสแต่งงานฟอเรสเนี่ยตอบตกลงนะครับและภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่บ้านของฟอเรสที่อลาบามาพวกเขาได้จัดงานแต่งงานขึ้นซึ่งผู้หมวดแดนเนี่ยก็ได้มาร่วมงานด้วยพร้อมกับคู่หมั้นและก็ขาใหม่ของเขาและหลังจากนั้นฟอเรสและเจนนี่ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเลยนะซึ่งในระหว่างนี้ฟอเรสเนี่ยก็ดูแลเจนนี่ที่ป่วยไปด้วยเขาปฏิบัติกับเจนนี่อย่างดีเหมือนกับที่ปฏิบัติกับแม่ของเขาและไม่นานหลังจากนั้นเจนนี่เนี่ยก็ได้ตายลงฟอเรสได้เอาศพของเธอไปฝังไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขาเคยเล่นกันตอนเด็กๆนะครับฟอเรสบอกกับหลุมศพของเจนนี่ว่าผมสั่งให้รื้อบ้านของพ่อคุณไปจนเรียบเลยนะและฟอเรสน้อยเขาก็สบายดีเขากำลังจะเข้าโรงเรียนน่ะผมทำอาหารให้เขาทุกมื้อและก็ทุกๆวันด้วยผมสอนเขาเล่นปิงปองพวกเราเนี่ยทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันและฟอเรสน้อยเนี่ยก็เขียนจดหมายมาหาคุณด้วยแต่ว่าเขาไม่ให้ผมอ่านผมจะวางไว้ตรงนี้นะและก่อนที่จะเดินออกไปนะครับฟอเรสเนี่ยก็ได้บอกว่าผมไม่รู้ว่าแม่หรือผู้หมวดแดนเนี่ยพูดถูกกันแน่ผมไม่รู้ว่าชีวิตคนเราจะต้องลิขิตเองไหมหรือไม่ต้องลิขิตอะไรเลยปล่อยให้มันล่องลอยไปตามสายลมแบบนั้นแต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะถูกทั้งคู่อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันผมคิดถึงคุณนะเจนนี่และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในวันที่ฟอเรสน้อยต้องไปโรงเรียนฟอเรสน้อยได้เอาหนังสือนิทานเล่มนั้นติดกระเป๋าไปที่โรงเรียนด้วยและจากนั้นเขาก็ได้พบกับคนขับรถของโรงเรียนคนเดิมโดโรธีแฮร์ริสฟอเรสน้อยได้แนะนำตัวกับเธอเหมือนกับพ่อของเขาเมื่อครั้งก่อนและเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นรถโรงเรียนไปและจากนั้นขนนกที่หล่นมาจากหนังสือนิทานก็ได้ปลิวไปตามสายลมอีกครั้งมันปลิวล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายเหมือนกับลิขิตชีวิตของฟอเรสที่ไม่ต้องมีจุดหมายอะไรไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนหรือกำลังทำอะไรอยู่เขาก็มักจะทำมันให้ดีที่สุดและก็มีความสุขไปกับมันและทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเอง